เรา fix พื้นที่หน้าตัดเนาะเพราะว่าถ้า fix จำนวนรูเนี่ยจะยากอยู่เพราะว่า
ว่าเนื่องด้วยตัว
<laughs> อันนี้
ถ้าไม่มีกล้องก็
สมบัติ
รูมันน้อยรูมากขึ้นรูมากที่สุดเพราะว่าไซส์ของรู
จะลำบาก
อันนี้จะแข็งครับบีบได้ครับแต่ว่ามันจะแข็งหน่อยแต่ว่ามันคือตัวเดียวกันครับ
ของมัน
อันนั้น
ใช่โดนน้ำมันจะนุ่มลงครับ
ซื้อโลตัสค่ะอันนั้น
มันก็เหมือนผ้าชามัวครับ
ประดับยนต์
ประดับยนต์
ถ้าชามัว
มันเป็นผ้าชามัวก้อน
ครับ
แล้วเขาจะถือว่าเป็นฟองน้ำ
ระหว่างอันนี้กับอันนี้ใช่ไหมครับ
มันก็คือฟองน้ำ
ลองบีบดูลองบีบดูก็ได้ครับ
อาจจะเขียนเลยว่าสปอง
ลองดูเทียบระหว่างสองอันนี้นะครับ
มันไม่ได้มันไม่ใช่คล้าย
เราลองพิจารณาว่าไอตัวขนาดของรูพุนของฟองน้ำที่มันเล็ก มันไปส่งผลยังไงต่อประสิทธิภาพการดูดซับน้ำ บางอันอาจจะดูดได้เร็วแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งมันอิ่มตัวแล้วมันอาจจะดูดช้าลง
คือประสิทธิภาพนี่พูดง่ายๆถ้าอาจารย์ตีโจทย์อาจารย์ต้องตีโจทย์ว่าประสิทธิภาพของอาจารย์
แล้วก็ปริมาตรโดยรวมของน้ำที่ดูดได้อาจจะน้อยกว่าไอตัวที่ดูดช้าๆคงที่ก็ได้ครับ
ต้องการแบบนี้มันคืออะไร มันขึ้นกับคือเวลาเราโจทย์เราวิเคราะห์โจทย์
ในตัวที่เราสนใจก็จะมี
เราต้องรู้ว่า
อัตราใช่ไหมครับอัตราการดูดซับน้ำของฟองน้ำแล้วก็ปริมาตรของน้ำที่สามารถดูดซับได้
เราต้องการวัดประสิทธิภาพเราต้องมี ว่ามันอยากให้มันเป็นยังไง อาจารย์จะหาอัตราเร็วของการดูดซับของมันหรือหาปริมาตรการดูดซับของมันก็ได้เพราะงั้นอาจารย์ก็ต้องขึ้นอยู่กับอาจารย์ว่าอาจารย์จะตั้งนิยามประสิทธิภาพของอาจารย์
แล้วก็ประสิทธิภาพ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับนิยามคำว่าประสิทธิภาพของอาจารย์ว่า อาจารย์จะวัดประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำของมันยังไง
คือ ก็คือใช่คืออาจารย์จะต้องเลือกว่าอาจารย์จะใช้ยังไงหรือว่าอาจารย์จะเทียบแต่ละชนิด
อย่างตัวอย่างสมมุติว่า
มันไม่ขึ้นกับ เรา
มีน้ำอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมก็
ออกแบบการทดลอง คือในการออกแบบการทดลองตั้งแต่ต้น
เอาฟองน้ำ ดูดน้ำไปเรื่อยๆ
พูดง่ายๆการออกแบบการทดลองของแต่ละคน ประมาณ แล้วก็อาจารย์ก็สามารถทำได้คือมันจะต้องมีเทคนิคกันอยู่แล้วมันจะมีการที่จะสามารถที่จะ
อันนี้สมมุติว่า อันนี้ผมคิดว่าอันเนี้ยคือแห้งและสำหรับผมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า อาจารย์อาจจะต้องเซตให้มันดู
ทำได้ บางทีเด็กก็อาจจะมองออกมากกว่าก็ได้ว่า
น่าเชื่อถือว่าแห้ง ของเราทุกครั้งเนี่ยหมายถึง
ในขณะที่ นี่ขนาดเรานั่งอยู่ตรงนี้เวลาเรามองเราทำแต่ละอย่าง
แบบไหนอย่างเงี้ยครับ
อะไรเดีย
มันก็จะเพิ่ม
ชั่งมวลให้มวลมันใกล้เคียงกัน
ที่แตกต่างอาจจะเพิ่มไปปั๊บเราเอาตัวนี้มาทำได้ไหม
เพราะในฟองน้ำก็มีฟองน้ำแล้วก็มีน้ำอยู่ในนั้น
อาจจะวัดปริมาตรของน้ำก่อนที่จะดูดซับน้ำแล้วก็
มันก็จะเกิดไอเดียขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราต้องไปตั้งนิยามของเราว่าเราต้องการใช่
พอดูดเสร็จปุ๊บเอาออกแล้วก็ดูว่าปริมาตรมันหายไปไหมอย่างเงี้ยครับ
อืม